เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาซ้อมกับสตูดิโอแล้วความพร้อมตอนนี้
ครับ
ครับ
เป็นไงครับผม
ไม่ต้องบอกว่ามาซ้อมที่เนี่ยคือสเกลของเวทีเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนจริง
ครับ
ครับก็จะได้แบบว่ารู้เขาเรียกว่าอะไรอะระยะทางหรือว่ารู้ ฉากคร่าวๆด้วย ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนว่ามันก็ใกล้ความจริงเข้าไปอีกหนึ่ง step นะต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามาที่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วฮะ อาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วก็จะได้รู้ว่า step ของเวทีจริง ๆ เป็นยังไง การออก wing ใครออก wing ไหน wing ไหนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะรู้ว่าจะมีอะไรลงมาตรงนี้เสาอยู่ตรงนี้ เกาะกลางน้ำอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยฮะครับผมจะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
ค่ะ
ร้อยนะ
เกือบร้อยแล้วครับ
ร้อยนะ
เกือบ
ครับผม
เพราะว่าก็จริงๆ ตอนนี้มันก็ยังมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ก็คือต้องบอกว่ามันเดี๋ยวพอฉากอะไรเสร็จในโรงละครเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะย้ายเข้าไปที่นู่นแล้วก็ไปร้องกับวงจริง ๆ ด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ามัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลา
เพราะอะไรครับ
ไม่เหมือนว่าก็ต้องทำเต็มที่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับผม
ใช่
นะฮะ
อย่า
เอ๊ะ พี่อาปูมายังไง
ค่ะ
พี่อาปูมาตอบไม่ถูกเลย นี่เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจนะคะ ที่ได้มาลองในเวทีจริงที่สเกลไม่ใช่เวทีจริง เวทีที่สเกลใหญ่เกือบเท่ากับเวทีจริง ๆ ของเรานะคะ ได้มาลองดูเพราะว่าจริง ๆ เวลาที่เราซ้อมที่ห้องซ้อมเนี่ย เราก้าวแค่นี้ระยะช่วงขาของเราก็พอดีอะไรอย่างนี้
โดยเฉพาะขาหนูนา
ครับผมค่ะ แล้ว พอมาอยู่ที่เวทีแบบมันกว้างขึ้น เราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยนเพื่อที่ปรับให้เหมือนเข้ารูปเข้ารอยขึ้นค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ชุดเสื้อผ้าหน้าผมแบบที่เป็นยังไง
อ๋อชุดเหรอครับจริงๆจริงๆมีการ fitting ไปแล้วนะฮะสำหรับองค์หนึ่งนะฮะต้องบอกว่าแค่องค์หนึ่งก็
สิวสิวกิ้วมากเลย
เรียก
นะฮะ
อะไรครับ
ไม่ตัวผม
อ๋อครับ
มันจะมีฉากที่แบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหม
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ย
อย่าดิ
ค่ะแล้วเรามารอดูกันเองนะคะ ว่าฉากที่สยิวสิวกิ้วเนี่ยคืออะไรค่ะ
ต้องบอกว่าชุดเนี่ยจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าพวกเรานี่ลองกันมานี่ก็ต้องเรียกได้ว่า โอ้โหโอ้โหกันตลอดเวลา
ประมาณ 68
600 กว่าชุดไม่ใช่
เอาแล้วก็ชุดเหรอคะ
เยอะไปเยอะไปเยอะมากจริงครับเยอะมากครับผม
ไม่เท่ากันได้ไม่ได้กันมา
อะไรนะครับ
แน่น
ชุดใครแน่นสุดเหรอฮะ
ก็คงไม่พ้นเราสองคน ก็คือจะเป็นเจ้าหญิงนะคะ
แต่ว่าจะบอกว่าแน่นทุกคนครับ
แน่นทุกคนนะคะ
เพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งอ้วนหรือเปล่าก็เลยแน่น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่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 
แม่ถึงกับแม่เป็นไงบ้างคะชุดแม่สองคนนะคะ
ความพร้อมในงานได้ซ้อมแล้ว
ก็พร้อมขึ้นเยอะเลยครับ ทุกครั้งที่ซ้อมก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น ขยับเพื่อความลงตัวในทุกๆซีนอย่างเงี้ยครับ
อุ๊ยตาย
อุ้ย
อุ้ยตาย
พี่แข็งแรงจะตาย
เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะโอ้โห
ก็ เท่าที่สังขารอำนวยนะคะ แต่ก็ดี <laughs> ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ แข็งแรงขากำลังขาแข็งแรงขึ้นเยอะ แต่ว่าถามว่าเหมือนก่อนผ่าไหมคงไม่เหมือนนะคะแต่ว่า ก็โชคดีว่าเรื่องนี้เล่นเป็นแม่ค่ะ ก็ไม่มีที่ต้องเต้นอะไรมากมาย ก็ไม่สูงมากค่ะ ตอนนี้ยังสูงเท่าเดิมไม่ค่อยได้ ค่ะ
คะ อ๋อ ก็ตอนแรกก็มีป่วยนิดหน่อยค่ะแต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ แล้วก็ไป ห่วงเรื่องร้องว่าจะไหวไหมเพราะปกติแล้วตัวเองตัวเล็กๆก็ร้องเบา
ครับครับผมครับครับ
ครับผม
ๆอะไร
แล้วแต่
ครับผม
พอจะต้องมาร้องเป็นละครเวทีเป็นใหญ่ ๆ แล้วยิ่งต้องร้องประกบคู่กับตรงเหน่งก็รักษาตัวมาอย่างดีเพื่อที่จะแบบว่าประชันเสียงกันสุดๆค่ะ
มันสุดๆครับท่อนนี้
จี๊ดครับ
ต้องมาดู
ค่ะนี่
พี่แก้มพี่แก้ม
พี่แก้มพี่แก้ม
ค่ะของแก้มก็เหมือนเป็นการแบบว่าพลิก character ที่แบบว่าร้ายขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็ สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบได้ปลดปล่อยมาก
โอ้โห
อ๋อ
ตัวเองมาก
อย่าง
ชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
นะครับผม
สำหรับอาเนี่ยคืออยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามาเห็นทุกคนที่เขายืนอยู่แถวแถวนี้นะครับ4-5 คน 6-7 คนเนี่ยเขาสุดยอดกันมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่อากำลังคิดอยู่คือคิดยังไงที่เราจะไม่ทำให้ไปดึงเขาคิดยังไงที่จะ
โอ้ย
โอ้ยอาค่ะ
ขึ้น อานี่คือสิ่งที่นั้นคิดจริงๆนะตอนนี้เลยต้องไปฟิตร่างกายมา ให้ firm ให้มากขึ้น มีร้องแต่ว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวของพวก
โอ้โห
ถ้าเขาเป็น 100% ก็อาจจะสัก 0.5% แต่ก็ได้มีโอกาสได้ร้องนิดหน่อย
โอ้ย นี่คุณนะ
อันนู้นนะคะ
คุณนะครับ
โอ้
ยพี่อา
ค่ะค่ะไอ้นะคะ อุ๊ยไม่ค่ะหนูเนี่ยแหละค่ะต้องขอคำแนะนำจากอาเอค่ะ จริงๆก็ถามอาเอบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการแสดงอาเอก็จะชอบแบบเหมือนอธิบายแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องเหมือนชีวิตประจำวันเรื่องสุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแบบสุขภาพการออกกำลังกายอาหารการกินอาเขาก็ช่วยดูแลพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
จริงๆขอยืมคำพูดของคุณบอยมาขยายความให้ฟังแล้วกัน คือเขาบอกว่าละครเวทีเนี่ยเหมือนนักกีฬา คือจะต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกคือไม่มีคำว่าดีที่สุด มันจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ามาเห็นความตั้งใจของทุกคนที่นี่นะครับ ทุกคนจะต้องทึ่ง ทุกคนจะต้องให้ใจกับพวกเขาจริงๆ เขาทำกันอย่างนั้นจริง ๆ พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นในขณะที่บางทีเรามองว่าเขาก็เยี่ยมมากแล้วเนี่ยนะแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกเขาต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ เหมือนกับนักกีฬาที่พยายามที่จะทำลายสถิติไปเรื่อยๆครับต้องรอดูเขาครับจริงๆเขาสุดยอด
ครับผมครับขอบคุณครับอาครับ
อ๋อใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้เราเพิ่มถึงวันที่ 12 มกราปี 57 ครับผม
ใช่ครับ
ก็ดีใจนะครับที่แบบว่าบัตรออกไปเร็วมากๆนะครับผมทั้งนั้นที่เรายังไม่ได้เริ่มเล่นเลย
ครับ
กระแสดีมากก็ต้องขอบคุณทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแรงผลักให้พวกเรานะครับ ซ้อมให้อย่างเต็มที่ตลอดไป
ซ้อมหนักขึ้นไปเรื่อย
ครับผม
ใช่
หนักจริงฮะหนักจริง <laughs> เรื่องนี้
หนักมากครับผม
ครับผม
ก็นะครับขอฝากเลือดขัตติยาในมิวสิคอลด้วยนะครับ อย่างที่เคยบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยดูในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะทั้งอ่านนิยายต้นฉบับนะครับ รวมไปถึงเวอร์ชันของละครทีวีเนาะแล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ยมีเวอร์ชันละครเวทีเป็น musical ทุกคนได้ดูนะครับ รับรองว่าด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าทุกคนอาจจะพอรู้มาบ้าง แต่ว่าการตีความในแบบของละครเวทีในแบบของพี่บอยเนี่ยรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูไม่ใช่แค่ฉากแสงสีเสียงนะครับแต่ว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆกลับบ้านแน่นอนครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะฝากถามว่า กดดันหายกดดันไหมว่าหลายคนคาดหวัง
อ๋อกดดันเหรอครับ คือต้องบอกเลยว่าพอตั้งแต่เริ่มเข้ามาในเจอกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานจริงๆเนี่ยคือความกดดันมันหายไปเยอะมาก เพราะว่าคือเราอยู่กับพวกเขาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวแล้วมันมีความสุขแล้วมันไม่มีความเกรงไม่มีความแบบเครียดอะไรฮะคืออย่างตอนแรกก็กลัวว่าจะมาดึงพวกเขาเพราะทุกคนเขาเป็นนักแสดงที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วฮะแล้วเรามาเป็นนักแสดงใหม่แต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยทุกคนแบบเหมือนอยู่กันแบบอบอุ่นนะฮะแล้วก็ทุกคนพร้อมจะแชร์ทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราช่วยนักแสดงใหม่อย่างเราได้แบบดีมากๆ ทุกคนสมาธิดีมันก็เลยทำให้เราแบบสมาธิดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยทำให้ผมรู้สึกว่าความสุขมันพอมันมีความสุขกับสิ่งที่ทำเนี่ยอะไรๆมันก็จะไปได้ด้วยดีเลยครับผม
อืม